สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ากระถินน้อยจะพาพ่อพี่น้องมาเฮ็ดเมนูก้อยหอยจ้ามื้อนี้ก้อยหอย ช่วงนี้หอยกำลังออกใหม่ๆเลยจ้ามื้อนี้กระถินน้อยมีทั้งบักหอยปังแล้วก็บักหอยเชอรี่เด้อจ้าวิธีการเบิ่งว่าบักหอยปังแตกต่างจากบักหอยเชอรี่หม้องใดก็คือบักหอยปังก้นมันจะแหลมๆกว่าหอยเชอรี่เนาะจ้าแล้วก็จะมีแบบเป็นวงๆรอบเป็นความแหลมหลายกว่านี่ค่ะอันนี้คือหอยปังเนาะแต่ถ้าหอยเชอรี่ก้นมันจะแบบว่า ถูๆกว่าแล้วก็ลักษณะของเส้นรอบมันจะแบบว่าบ่ชัดเจนส่ำบักหอยปังเนาะจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบักหอยปังสีทองค่ะ ได้มาสดๆใหม่ๆเลย อันนี้พ่อจะเป็นคนจิ้มให้เนาะจ้ะมื้อนี้กระถินน้อยจะจิ้มแบบสดแล้วจั่งค่อยเอาไปลวกเนาะจ้ะถ้าผู้ใดบ่อยากจิ้มแบบสดก็สามารถเอาไปต้มแล้วจั่งค่อยมาจิ้มก็ได้เด้อนี่ค่ะ พอเราจิ้มแล้วเราก็จะเอาตามันออกนำเนาะจ้ะ เวลากระถินน้อยกินบักหอยกระถินน้อยจะต้องเอาตามันออกก่อน บ่แน่ใจคือกันว่าผู้ใดจะเป็นแบบกระถินน้อยบ่ถ้าบ่เอาตาออกเวลากระถินน้อยกินเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกปวดหัวจักหน่อยเนาะจ้ะ นี่ค่ะเราก็จิ้มออกมา บักหอยมันช่วงนี้มันหัวบ่ทันได้ใหญ่ปานใดจ้ะมันสิมีแต่หน่วยน้อยๆเนาะแต่ว่าก็คือมันจะเป็นช่วงที่บักหอยมันแซ่บเนาะจ้ะหน่วยมันจะแบบว่าบ่หยาบบ่อันนี้เกินไป นี่ค่ะ เดี๋ยวให้พ่อจิ้มให้ก่อนเด้อพอจิ้มได้เสร็จเรียบร้อยแล้วกระถินน้อยก็จะมาล้างทำความสะอาดบักหอยเนาะจ้ะกระถินน้อยก็จะคั้นด้วยเกลือแล้วก็ใบตะไคร้จ้ะวิธีการนี้เป็นแบบเทคนิคที่ดีแล้วก็สำคัญมากๆอยากให้ทุกคนไปเฮ็ดตามเนาะจ้ะการคั้นบักหอยกับใบตะไคร้นี่มันจะเฮ็ดให้บักหอยเนี่ยบ่มีความคาวบ่มีเมือกแล้วก็บักหอยมันจะแบบว่ากรอบเด้งเนื้อแน่นดีเนาะจ้ะแล้วก็หอมใบตะไคร้ หลังจากที่เราคั้นจนมันเป็นน้ำดำๆแบบนี้เนาะจ้ะเราก็จะมาล้างน้ำสะอาดจนกว่ามันจะหมดเมือกหมดฟองหมดความดำต่างๆเนาะจ้ะหอยมันก็จะแบบขาวจูนพูนเลยจ้าพี่น้องนี่ค่ะล้างไปเรื่อยๆล้างประมาณแบบหลายน้ำเลยค่ะเกือบสิบน้ำเลยเนาะนี่ค่ะอยากกินแซ่บต้องหลายขั้นตอนหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องเฮ็ดแบบบักหอยต้มแล้วจั่งค่อยมาแบบว่าอันนี้ก็สามารถเอามาคั้นวิธีเดียวกันก็ได้ค่ะ นี่จ้าอันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วบักหอยแบบขาวสวยงามมากจ้านี่ค่ะ หน่วยกำลังเป็นตะปูตะปีกำลังเป็นตาฮักตาแพงจ้า ขั้นตอนต่อไปกระถินน้อยก็จะลวกต้มน้ำไว้เดือดๆเลยค่ะ แล้วก็ทิ่มบักหอยลงไป นับหนึ่งถึงสิบห้าจ้ะ นับหนึ่งถึงสิบห้าในใจ จากนั้นตักขึ้นเลยเนาะ บ่ต้องลวกโดนค่ะ ถ้าลวกโดนเนี่ยก็คือบักหอยมันจะเหนียวจะแข็งแล้วก็กินแล้วบ่แซ่บเนาะจ้ะ แต่ถ้าเราลวกได้ที่อะมันจะแบบกรุบกรอบเนื้อเด้งดี พอเราลวกได้ตามเวลาที่กำหนดแล้ว เอาขึ้นนอกน้ำเย็นจัดทันทีเลยเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ทันทีเลยนะคะ ถ้าสมมุติบ่ได้ใส่ทันทีเลย มันก็จะแบบหอยมันจะเหี่ยวจะแข็งกระด้างเลยจ้ะ มื้อนี้กระถินน้อยจะก้อยบักหอยใส่มดแดง ขั้นตอนนี้อาจจะแบบว่า <laughs> กระทบกระเทือนจิตใจหลายๆคนเนาะค่ะ คือแต่ว่ามันก็เป็นแบบว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะ การกินแบบบ้านๆของเราเนาะจ้ะ นี่ค่ะ จะมาสั่นเอาแม่มดแดง แล้วก็อาจจะมีไข่ผักผสมลงไปนำจักหน่อย ผู้ใดมักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลาย มักเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยเนาะจ้ะ นี่ค่ะ คลิปนี้มีแต่ความเจ็บปวด <laughs> ความแสบร้อนจ้าพี่น้อง จากนั้นเราก็จะเอามาคลุกๆๆให้บักหอยมันเข้ากับมดแดงทันทีเนาะจ้ะ ให้มดแดงมันเหี่ยวใส่ นี่ค่ะ เป็นก้อยบักหอยที่กระถินน้อยมักแรงจ้ะ เพราะว่ามันจะแบบหอม หอมมดแดง แล้วก็แบบว่าส้มๆจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ สิบ่มีกลิ่นคาวอิหยังเลย นี่ค่ะ หลังจากคั้นได้ที่แล้วเราก็จะเริ่มปรุงเนาะจ้ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็จะใส่บักพริก อ่า บักพริกผงเนาะจ้ะ หรือว่าพริกป่นเนาะจ้ะ ใส่ตามความชอบของแต่ละคนเลย บางคนมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายสามารถปรับรสได้เนาะ ผงชูรสอย่าให้ขาดค่ะ อันนี้ก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาจักหน่อยหนึ่งคือกันค่ะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปเนาะ สุกะทินน้อยจะใส่น้ำปลาแดกนำจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่หลาย แต่ว่าก็ต้องใส่เพื่อให้มันแบบว่ามีความนัวความแซ่บเนาะ บีบบักนาวหวดลงไปเพิ่มอีกจ้า มักกินแบบส้มๆ แล้วทีนี้เราก็ใส่พริกซอยจ้า แล้วก็คนๆๆให้ส่วนผสมเครื่องปรุงมันเข้ากันเนาะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย หรือว่าผู้ใดจะใส่ถุงมือแล้วก็คั้นๆเอาก็ได้จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้คือหอมแรงค่ะ หอมบักนาว หอมข้าวคั่ว หอมพริกป่น พอคนได้ที่เราชิมเบิ่งรสชาติโอเคแล้ว เราก็ใส่ผักลงไปเนาะจ้ะ ก็จะมีผักชีต้นหอม หัวหอมแดง ใบผักแพรว สะระแหน่ หอมเปรย์จ้ะ พอใส่ผักแล้วเราก็โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันจักหน่อยหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูก้อยก้อยหอยของเราในมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะ จัดจานเลยค่ะ มื้อนี้กระถินน้อยจะกินก้อยหอยกับยอดผักติ้วค่ะ แล้วก็มะระขี้นกเนาะ หรือว่าหมากผักไทรบ้านเราค่ะ ช่วงนี้ผักติ้วมันกำลังเป็นยอดงามจ้าพี่น้อง กระถินน้อยมักไปเก็บมากินกับลาบกับก้อย แซ่บเข้ากันจ้ะ เราก็จะแต่งหน้าโรยหน้าด้วยใบสะระแหน่อีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ เพื่อความกิ๊บเก๋ <laughs> บ่แม่นดอกค่ะ เพื่อความหอมนี่ค่ะ จะกินกับกระเทียมแล้วก็บักพริกลูกโดด บักพริกหน่วยนำเนาะจ้ะ นี่ มาเด้อมาเด้อจ้า มาแซ่บๆกับกระถินน้อย สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปกินข้าวกับก้อยบักหอยก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายสำหรับท่านใดที่สนใจแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมตอนนี้มีโปรโมชั่นสามแถมหนึ่งเด้อจ้า ซื้อแจ่วแมงดาสามกระปุกแถมแจ่วบองหนึ่งกระปุกจ้า สิซื้อไปจ้ำไปขุยหรือว่าซื้อไปใส่แกงใส่อ่อมใส่แทนพริกแกงก็แซ่บคือกันจ้าพี่น้อง สนใจแอดไลน์แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสามหรือว่าโทรมาที่ศูนย์หกห้าสี่เก้าศูนย์สี่สองสามสองได้เลยเด้อจ้า